สบายดีเด้อสบายดีตาสวยพี่น้องพอดีสิมาแหวกินฝ่อแต่ยังพันหอดทางแหวกินฝ่อตระหนักหงเฮตระหน้าของการบ้านเพิ่นขายเฮ็ดนี่นะเฮ็ดตับเต่าเฮ็ดเพลิกนี่บ้านเขาเอิ้นเฮ็ดเพลิดลูกใครลูกไหนเล่าเบิดแล้วเซนเป็นก้องอะไรล่ะไปมันบ่หอดในโลมินโลเลนได้ขายซะเออไปหาใหม่หาเองบ่ไปหาเองบ่ เส้นหายเหาจ๊ะจะไปหาเองบ่ไดไหมเอ่อหาไดแต่ว่ามันเห็ดขมแต่แฉกยังบ่ได้กินนะมูเห็ดขมน่ะคือเอาปหาบ่ได้หาเมื่อเช้านี่มากเลยตายหักของเพิฮ่าฮ่าพี่ต้องเอาเลยเอาเลยได้บ่เซนหาฮะรู้เแน่รู้เทไงสิเมาหมดเนาะไม่เท่าเอ๊ะเมาหมดเนาะราคาเมาหมดได้ส่ะเห็ดอะไร ถ้ามาทางก็ได้ขายเทลกองกองเนาะอันนี้เอาเมาราคาเมาเมดเลยซะจิซือเมื่อกินดอกคืไปบริเนค่ะอะไรเซ็ตนะ่าฮ่าค่าดีกำลังหาเนี่ค่ะเซ็ตพุกซะอ้าวโอ้ยยัจืเมา่สเก็เหมืนกนเอ้าใช่ๆแห่งฟันลหายอาปันกันเจ้าเมื่อกินเมื่อกินค่งก็ะได้เอันนี้ค่ะอเจ้าขมูขมุเนี่เราไปหาเพื่อจะขาดนอกไหมคะเนาะโอ้ยตะซ้อนแหละแค่ไปเห็นนะ มังมี women, ่แล้วก็บม so ังม mm ี hmm. mm ่เกาะดู้เจ้าฮะเอาอะไรแอลสิกินแกงเห็ดแกงเห็ดแล้วบัตจิจัมยังสิไปสวรรค์อยู่พ่แม่ยังนี่น่ะสิไปแหวกินข้าวปีแะลูกค่ะกินอยู่ามู่หมงอองหล่อกันเนาะงามอิริชมเจ้าเอ้ยเออกนเขาไดนี่ค่ะหมู่หมงอองหล่อกันนี้ก็แซ่บแดกข่อยกับพ่อ้านไดกินอยู่หมากสองหมาก อันนี้ดิน้องขอซื้อฮีตจะมือแกงตอนบาน่ายถองหน่อยค่ะเธอออเสองถุงไปตองเลยกจะผูกเออตกอิเลโดกันเก่านะพูกพอกเกดเออจังหวะตกหวังหงัวังไม่น้งององหลอกกองสิบพันนี่เออมันซุกคาต้น<อ>บ<ะ>่มันโปเตะน้องไม่เห็นนอกขากยุ่มมันโบเตะเอกันนี่ เปลี่ยนนลงชือบ่งบอเอาไม่ทางเอากล้องดีไหมมาซื้อซอยสิบพันเลยทุกเจ้าจะเอาเมื่อไว้กินหมวกลองๆนะคับมาเอากล้องนี่ชอกล้องเขียวๆนี่ซื้อซอยอ้าวยังมาทันหอสรวั์นะแวซื้ออะไรพี่น้องเลยอันนี้ไปห้าม่ายม่ดีเลยเอ้ยเอาตัวนี้เอเออเอาเปลี่ยนยางกันเ่ะจาเปี่ยนเก็หมเลว่า่ อ้ยมันยังขพิ่มอ๋อโ้แล้วในสิบพันนะเงิน่งบอลดเออิหลากหลานะมัวเงีนีบตีนะไม่ค่ะน้องพระกะหูมันล่าเออใครจะเลือกกินเลือกซื้อตกลองอะไสิบห้าพันห้าโอ้ยกินบะมดแกจะไปต่อแล้วเฮาวกินบะมดเพราะเฮาต่อต่อจังต่อมังวงกินบะมดดอกป้าชมเจ้าบะนี่สุะก็ไปแหวกกินเฟอ มาหอดแล้วสนเจ้าจมาหอดหั่นข้าวเปียกแล้วกำลังพากันนั่งกินจังเลยน้องเยองลยกำลังสั่งสั่งข้าวเปียกเนื้อแล้วก็เม็นเกาะเฟิร์สเซนเล็กมาเดิมมากินน้ำกันหั่นเก่าเจ้าเดิมหั่นอยู่น้องโกมถ้าบวได้กายมาก,ก็อย่าลืมมาเวด้วย,วยกำลังพากันสั่งจ้านี่โอ้ยครดูใครมาก,กินเพชรจัดเป็นโหน <laughs> กินเป็นโหนี่ะมะนาวก็บไปมาก,กินส้มกับจัดไปเจ้าหน่อยนั่งทา มาแล้วคืเจาพักก็จะให้ถุงบะเกย์ใหญ่แบบนี้เลยมีทั้งหอมลาบสลัดกะหลำแล้วก็เตอฝักยาวนี่นั่นนี่แหละกินมันแ่บมาแล้วจ้าเขาเตลียนน้ำใส่ใคยจะได้น้ำขุ่นได้บ่ย่วงย่องกันแล้วมาให้ใคยก็ลืมสั่งมาน้ำกระถอองนึ่นึ่งแล้วแบบใส่น้ำก็ลืมบอก เม่ก,กี้บุกคอยได้กินน้ำขุ่นเนี่ยมากินราผัดลื่กละเปลี่ยนคุณจ้าขาลืมบอกแล้วว่าเอาน้ำขุ่นอันนี้น้ำใสเพิ่นกับสิเปลี่ยนให้กับเปลี่ยนมาเกาบอกใครถอกน้ำตกขุ่นนะใส่เติมให้นะมันขนุนมาพี่น้องมาอันนี้เฟอร์ดำตกตองน้องคอยต้องคอยนะเับเปียกนดำตกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอมีฉีดมีขิงในมีลูกฉีนมีผักบุ้ง เยอะแยะไปหมดถัวงอกก็มีจ้ามามาปุ้งนั่นลหมก้อกระตอกกิก่อนแล้วมึคอยกับมาแล้วไปได้คอยเขาเปียกน้ำตกจ่าจ่าเฮ้เขากำลเอาคากล้องมาถูกเจอะมามาปุ้งปุ้งปุ้งกินก่อนกินก่อนทน้กินะกินนะนะทอดนกำิ้นน้ำลูกแล้วน้อยหนึ่งทางอีออีมาได้คือจ ขึนจะก็เลยแบบใส่น้ำส้มด้อใส่มะนาวเอาของนาวมีก็ใส่น้ำส้มาดีปา้งกินแบบใบไมาซ่ามนาวมะนาวสองีตีคับเโอเี่นองใส่ให้เนเดี๋ยวลยได้เว้ยไลยพวกปสิกับมะเขอพอพ่อ่อโอเคเนี่ยเขาดอกเดีดโอ้โตอโบตาสิงี่น้ง คีอันยังกระดกระดอ,อปีดลงในเห็ดอะไรบ้างเนี่ยลื่นี่ไดรมาก,กระใสเ้าจงเจ้าทวดททดินแต่โอปาตกตักให้เด้อน้ำตาลสักหนึ่ง ัมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อจุ๊บสัตว์จ้าพี่พีนะ่พนะักอืมสบายดีเด้อสบายดีตอนสวยเจนน้องมากมากก่อนพ้าต้องกูไปเอามามาจ้ามาจ้ากินซิ่กินก่อนกูนไปซื้อเนี่ยท่าหนาเนะี่ยท่าหนากระมิดสติกกระมือ

ต้องใส่แบบนี้พักใส่แบบนี้ตอนเชาามืดมือเลย nằm luôn nè. เพื่อมาเอานือละเอาผลงานพอดีอยากมาส่งเพื่อนนังเจ๊ามืออยู่บ้านเรามือขี้หลดมันจะมาไปกินอาหารเห็นกันลูกเล้บเบี่ยงหยางงทางมัน

cắm hồ nhà mình xong xong của chị quả này còn được chân này đang cho làm hồ trong này thằng ăn lại thằng Kim กิน้งเลยขึ้หม,อมอดตันเต็มยังฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สองมิ้นต์ดีๆนเด้อแล้วขอกนใหม่ขึ้นหน้าพี่น้องขึ้นหนไว้ก่อนหมดหมดจั